สวัสดีครับผมอยู่กับผมตองเจตามใจนะครับทีมงานลุวิทนะครับผมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเราทำมานะครับเป็นวิทยาทานสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับส่วนท่านที่รู้แล้วเป็นอาจารย์แล้วก็อย่าบูลลี่กันนะครับผมวิธีประกอบมันมีหลายวิธีนะครับแต่วิธีที่อาจารย์โต้งจะทำให้ดูเนี่ยเป็นวิธีที่ลุงวิทย์ใช้กันนะครับอ่ะอันนี้คือชุดท้ายของ อ่าฮิโน่เมก้าสองศูนย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์โต้งจะขึ้นชุดให้ดูนะครับอ่ะอาจารย์โต้งไป ครับ ใส่เม็ดเข้าไปก่อนนะครับผม อ่าบิดล็อกครับผมล็อกไปนี่ครับล็อกแบบง่ายๆง่ายๆสไตล์อาจารย์โต้งนะครับ เสียงคอมเมนต์นะครับผม อันนี้เป็นชุดไฮใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผม
อ่านี่ชุดไฮครับผมใส่ไฮไปก่อนครับแล้วตามด้วยไส้ อันนี้คือเราล้างไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ล้างเลยเราล้างกันเรียบร้อยนะครับผมนะครับ มีเวลาใส่ไส้นะครับผมไม่ใช่ขนมนะครับอันนี้อันนี้คือการใส่ไส้ เลื่อนโลไฮนะครับ นะครับ อ่ามันก็จะมีล็อกของมันนะครับ ค่อยๆนะครับฟังเสียงเอานะครับอ่าเสียงแข็งๆแป๊กๆนี่คือสุดแล้วนะครับผม
ตามด้วยพินล็อกตัวเล็กนะครับ
ตามด้วยปินล็อกครับผม นี่ฮะคีมล็อกไม่ต้องใช้นะครับคีมฐานไม่ต้องใช้ครับ กดกดจิ้มจิ้มเอาครับผมตามด้วยครับจาน
ตัวหนอนครับ
ตัวหนอนนะครับผม อ่า ตัวหนอนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างเป็นเป็นเป็นตะปูหรือเปล่าจาน
เป็นตะปูสปริง
ขอขอชมหน่อยขอชมหน่อยจานเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยจาน อ่า
อันนี้คือสปริงครับตัวแรก
โอ้ไม่เห็นเลยมึงเข้ามาอีกดิ ตามอีก อ่าโอเคนี่คือชุดตัวหนอนมันนะครับอ่าไปต่อครับผม
เราจะใส่สปริงหรือตะปูพร้อมกันก็ได้นะครับผม
อ่าจานโอเอาเกิบหลบหน่อยครับจานโอเค มาไปต่อครับไปต่อ เราก็ใส่ตะปูนะครับชุดนี้มันจะมีทั้งหมดเก้าตัวนะครับผม เก้าชุดนะครับ ชุดหนึ่งสามตัวนะครับนะครับ
กินเปล่า
จานโต้ก็ทำการใส่ตัวหนอนนะครับผมที่มีตะปูนะครับ เรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปในตัวไส้มันนะครับผม
เราเริ่มไม่เจอเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วเราก็
ต่อเลย
ใส่เม็ดนะครับ นะ
อันนี้เราจะมีสูตรง่ายๆนะครับไม่ต้องงัดเลย
นี่ครับ จานก็จะแปะๆไว้นะครับผม เหมือนกันนะครับต้องมีเก้าตัวนะครับผมนะครับ ใส่ไปตามร่องมันนะครับผม นี่ครับ สบายสบายครับสไตล์อาจารย์โต้งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เราเรียกว่า ปอกคุมเฟืองสุริยะนะครับผม นะครับเราก็ทำการครอบไปเลยครับ หาตำแหน่งหน่อยครับผมนะครับ นี่อาจารย์โต้งหมุนหาตำแหน่งนะครับผม อ่า
ซิลเมต
นี่ครับ
อันนี้ซิลเมตประกบดีนะครับการตัวหนอนดึงขึ้น
นี่ครับตามสไตล์อาจารย์โต้งนะครับ อ่าเอาซีคเมตเข้าไปบังคับลูกปืนไว้นะครับไม่ให้มันดิ้นแล้วก็กดลงมา เรียบร้อยนะครับ ตามด้วยก้ามปู นะครับ ตัวเสื้อตัวนี้มันจะมีตัวจานอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่แล้วครับผมเราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ
ไม่
เฟืองไม้ครับผมตามด้วยเฟืองไม้ใส่ลงไป
พุทลอง
ตามด้วยบูทนะครับผมนะครับบูทก็ดูหน้ากันดีๆนะครับผม เอาด้านที่ เบ้าลงไปนะครับเอาด้านเสมอขึ้นมานะครับ ตามด้วยลูกสูบโลไฮนะครับผม บางท่านก็ใส่วัสลีนนะครับบางช่างก็ไม่ใส่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ
ยี่สิบสี่
นี่ครับ ครับผมแล้วก็มาใส่ลูกสูบกันต่อนะครับเดี๋ยวอาจารย์โต้งมาใส่ลูกสูบแล้วครับผม นะครับ อ่า ปึ๊บนะครับเอาหน้าเรียบออกมานะครับผมนะครับเอาหน้าเรียบออกมาครับ แล้วก็ขันน็อตไปครับ บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับผมไม่ต้องขันแน่นนะครับเราเราเราไม่ได้ขันแน่นนะครับ อ่า โอเคตึงๆมือนะครับผม เห็นนะครับอย่างที่บอกจะใส่วัสลินก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับผม ผมผมใช้จาระบีใส่ตรงเสื้อแทนนะครับผมนะครับเราไม่ได้ใส่ที่ลูกสูบนะครับผมใส่ตรงเสื้อแทนนะครับ ทากาวให้เรียบร้อยนะครับผม เราก็ ใส่เข้าไปนะครับขันแน่นนะครับผม เราขันโบด้วย บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมตัวนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อ่าอีกตัวเป็นเบอร์สิบสามมานะครับผม นะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะครับต่อไปเราก็จะใส่หอไม้นะครับผมหอไม้นะครับ ครับอาจารย์ต้งเราทำการทากาวเรียบร้อยนะครับผมนะครับก็ใส่มันลงไปครับหอไม้นะครับผม ใส่โพะลงไปครับผม ขยับเหลี่ยมดีๆครับตามด้วยโบนะครับผม นะครับเป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดอาจารย์ นะครับน็อตเบอร์ยี่สิบสี่นะครับผม นะครับ แล้วก็ทำการขันแน่นนะครับผมตามด้วยน็อตนะครับที่จับกับหอไม้นะครับผมเป็นหกเหลี่ยมนะครับ อ่านะครับเรายึดแน่นเรียบร้อยแล้วก็จะตามด้วยเบรกมือนะครับผมแผงเบรกมือนะครับผม นะครับ อ่า แล้วก็ เอาโบยึดให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับแล้วก็ตามด้วยบุชคอซีลนะครับผมอย่าลืมใส่กันนะครับไม่งั้นหน้าแป้นท่านจะหลวมนะครับ มาครับใส่บุชคอซีลเสร็จแล้วนะครับก็จะตามด้วยหน้าแป้นนะครับผม นะครับหน้าแป้นนะครับผมเอาจานออกก่อนนะครับจานเบรกมือออกก่อนนะครับ หรือท่านจะสะดวกใส่พร้อมกันก็แล้วแต่ศรัทธาท่านเลยนะครับ แต่อาจารย์โต้งบอกเอาออกดีกว่าสบายสบายสไตล์อาจารย์โต้งนะครับ ปิดท้ายด้วยโบตัวใหญ่นะครับผมเบอร์หกสิบนะครับผมตัวนี้นะครับ มีการยึดทั้งชุดไว้ด้วยกันนะครับผม ด้วยโบเบอร์หกสิบนะครับ ก็จะจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับการใส่ท่อนท้ายของฮีโน่เมก้าสองหกศูนย์นะครับเกียร์อีตันนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นรถน้ำมันนะครับ นี่ครับอาจารย์สีมาช่วยนะครับผมผู้ใหญ่สีมาช่วยนะครับผม นะครับ ยิงเข้าไปครับ โอเคนะครับผมนี่คือการยึดชุดท้ายเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ของผมนะครับอยากไลค์ก็ไลค์อยากแชร์ก็แชร์นะครับตามสบายครับเพราะผมทำเพื่อเป็น แนวทางนะครับผม ไม่ได้เก่งนะครับแต่อาศัยว่าทำบ่อยนะครับผมก็หลายๆท่านถามมาผมก็เลยทำเป็นคลิปให้นะครับ ยังไงก็ ฝากร้านครับฝากร้านลุงวิทย์นะครับผมนะครับร้านเรานะครับ รับซ่อมเกียร์ดัดแปลงเกียร์นะครับผมประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีแน่นอนนะครับผม สมัยนี้ครับร้านเกียร์เยอะครับแล้วแต่ท่านจะชอบนะครับผม ร้านเรานะครับร้านใหญ่นะครับแต่ราคาไม่ได้แพงนะครับผม นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านใดก็ จะมาใช้บริการผมก็เชิญนะครับเชิญได้เลยนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องไปก่อนครับอาจารย์โต้งครับไปแล้วอาจารย์โต้งครับอ่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีแล้วครับผมสวัสดีครับ